ครับผม
ครับพี่ครับ
ต้องแนะนำตัวป่ะฮะแนะนำตัว
นิดนึงครับพี่ก็ติดกล้องก่อน ครับจ้า
ครับสวัสดีครับ seven eight nine let's roll สวัสดีครับผมอเล็ก DICE ครับ ครับผม
มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เดิน
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มาร่วมงาน Siam Discovery Fashion Revolutionary ครับผมก็เรียกว่าเป็นการ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือผู้ปฏิวัติแฟชั่นเนาะก็รู้สึกว่าเป็นการเปิด stage ที่ดีแล้วก็อลังการดีครับผม วันนี้มาในลุคของ Adder Error ครับผมก็เป็นลุคที่ผมชอบมากๆแล้วก็ดูเท่มากๆเลยครับ เป็นลุคที่แบรนด์เขา represent ความ error ที่ลงตัวฮะ เป็นความ error ที่แบบ เฉพาะจุดแล้วก็มีความลงตัวที่ดูดีแล้วก็เท่มากๆครับ
ปกติแฟชั่นของเราเป็นยังไงสไตล์ของเรามันมันเป็นยังไง
ผมมาเป็นคนที่เอาจริงค่อนข้างเปิดกว้างครับผมเพราะว่าผมชอบลองอะไรหลายๆอย่างมากๆ
อ่า
แต่ถ้าในไลฟ์สไตล์อ่ะก็จะเป็น street แบบว่า oversize อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าใส่เต้นแล้วก็สบายดี
จริงๆมันต้องมีความ match กันมาระหว่างเสื้อสีนี้กางเกงสีนี้เสื้อแบบนี้กางเกงแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเราต้อง match ไหม
match ครับเพราะว่าจริงๆผมอ่ะ เทคนิคผมคือถ้าเสื้อสีดำเกงรองเท้าดำ
อ่า
แต่กางเกงจะเป็นกางเกงอะไรก็ได้ ใช่ผมรู้สึกว่า มันเป็นการ match ที่ผมสนุกกับการแต่งตัวฮะ
แล้วในส่วนของอ c เซสซอรี่เครื่องประดับ เราต้องเติมไหม
สาย accessory ผมก็จะเป็น แหวนแล้วก็นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบ ชอบส่วนตัว
หลากหลายเป็นแบบไหนก็ได้ material ก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ครับผมก็หลากหลายเลย
อ่าฝากเชิญชวนหน่อยครับผม
ครับผมก็ฝากทุกคนมาด้วยนะครับ บี เอฟ ดับเบิลยู วันนี้จะเป็น วันเดียวที่อยู่ตรงนี้ครับผมส่วนวันที่เหลือเนี่ยจะไปอยู่ตรงลานน้ำพุครับผมแล้วก็มีตรงสยามเซ็นเตอร์ด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่าอ่าโอเคจะอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อยครับของเรามีอะไรอยู่บ้าง
ผลงานตอนนี้ก็ขอฝากอัลบั้มครับผมชื่อว่า Possibilities ครับแล้วก็ฝากเพลงของ
อ่าฮะ
DICE ทุกเพลงเลยครับมีเก้าเพลงตอนนี้สามารถฟังได้ทุกช่องแพลตฟอร์มเลยครับ แล้วก็ฝากพวกผมด้วยครับจริงๆมีสิบคนวันนี้มามาคนเดียวเนาะก็ฝากพวกผมได้แล้วก็ติดตามได้ทาง dice dot sunray แล้วก็ dice underscore sunray ครับผม
อันครั้งนี้เป็นครั้งแรกไหมที่ออกงานเดี่ยว
จริงๆก็มีออกมาบ้างแล้วครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมเวลาไม่มีค่อยแบบไม่ไม่มาพร้อมเพื่อนอะไรอย่างนี้
มันก็ตื่นเต้นครับผมมันตื่นเต้นตรงที่ว่าไม่มีใครแบบ
แย่งพูด
มาแย่งผมพูดอะไรเงี้ยผมก็พูดคนเดียวก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
เออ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  แต่พอเรามาออกงานอย่างนี้ กับเพื่อนหรือกับกับคนเดียวอันไหนมัน มันแตกต่างกันยังไงมันสนุกต่างกันยังไง
มัน ของผมรู้สึกว่ามันต่างกันตรงที่เวลาเรามีเพื่อนสิบคนอยู่ด้วยกันอ่ะมันแบบว่ารู้สึกว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วกัน
อ่า เออเออ
แบบว่า DICE is ten อะไรเงี้ย
เออเออ
พอมาคนเดียวก็แบบว่า เราก็ลุยเดี่ยวอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งแล้วกันครับ
กับอัลบั้มที่ปล่อยออกมาครับผมกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
ดีนะครับก็แฟนๆก็ดูตื่นตาแล้วก็เป็น
เออ
อัลบั้มที่เราตั้งใจมากๆด้วยครับผมเป็นแบบว่ามี
อืม
photobook ที่เราถ่ายกันแบบโอ้โหถ่ายกันยาวนานมากๆแล้วก็รู้สึกว่าภาพดีมากๆด้วยแอบแอบดูมานิดนึง
เออเออ จำหน่ายยัง
อะไรนะครับ
จำหน่ายหรือยัง
pre-order แล้วครับ pre-order ได้แล้วใช่ครับ
ดีแล้ว ยอดเป็นไง
อะไรนะครับ
ยอดยอดยอด pre-order
ก็ก็น่าจะแน่นอยู่นะครับอันนี้ผมไม่รู้หลังบ้านเหมือนกันใช่ครับ
แน่น เออ เออ แล้วในส่วนของเราใน photo เป็นยังไงบ้าง ต้องโชว์หุ่นโชว์อะไรไหม
เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นพี่บัคครับพี่บัค
เออ
ฉายาฮะฉายาแฟนๆชอบเรียกผมว่าพี่บัค วันนี้ก็พี่บัคเหมือนกันนะ
มัน เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เท่ มันจะเป็นลุคที่ดูโตครับผมดูโตแล้วก็
โต
mature ดูเท่ smart
อ่าจำกัดความเองหรือแฟนๆส่งมาให้
อ่าผมพูดเองครับวันนี้
<laughs> เออแต่แฟนๆเขาก็ชอบใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เออ
บางทีก็จะมีแบบร่างบล็อกแบ็กที่ผมจะเป็นลูกหมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าวันนี้มาแบบร่างพี่บัคครับ
เออเออเออแล้วต้องมีโชว์ body อะไรของเราด้วย
อันนี้ต้องรอดูครับว่าจะมีไหม
แสดงว่ามี
<laughs> ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
เลเวลไหนเลเวลไหนความแซ่บๆของเรา
อาจจะไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น แต่มีใช่ไหม ของเพื่อนๆมีไหม
อืม คิดกันนะครับ
ต้องมีบ้างแหละ คาดหวังแล้วเพราะป้าป้าคาดหวังแล้ว
ผมว่าถ้าอยากรู้ต้อง pre-order แล้วครับต้อง pre-order
เออ แล้วเขาให้เราหมายถึงว่าเราต้องฟิตร่างกายอะไรยังไงกับโฟโต้ฉบับนี้บ้าง
จริงๆค่ายผมค่อนข้าง ฟรีสไตล์ครับผมใครอยากที่
อืม
ฟิตหุ่นก็เชิญใครอยากแบบ ทำอะไรก็ตามใจอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะฟิตหุ่นกันครับ
แต่มันก็ลิงก์กันกับแฟชั่นเพราะเราก็ต้อง
ใช่ใช่
ขายแฟชั่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมต้อง body ให้ แล้วก็ชุดก็จะดูดีครับนี่
เออ เออโอเคนะครับผมขอบคุณมากลูก
ครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเย็นนี้ไปทำ thesis ต่อครับผม
เออ